งานดีอีกแล้วครับ งานที่ไม่มีใครอยากทำแบบนี้อ่ะ ถ้าอยากได้งานแบบนี้ต้องมาที่นี่ <laughs> จริงวะ
ฮะ
จริงวะ แบบงานแปลกประหลาดกว่าเขาเนี่ยนะ
ไอ้ งานแปลกประหลาดบ่ถ้าเฮ็ดแปลกประหลาดแบบขายบ่ได้คือเขานะสู้เขาบ่ไหวต้องเฮ็ดบ่คือหมู่
อ๋อได้เฮ็ดแบบธรรมดาธรรมดาคือเขานี่คือขายสู้เขาไม่ได้
แม่นถ้าเป็นสู่ตลาดที่เขาเฮ็ดขายคือกันนี่ขายบ่ได้
เออ
เจ้าของขายบ่ได้ก็เลยต้อง
เออ
เฮ็ดของอย่างแบบคือจั่งแบบเจ้าของเองประมาณนี้นะ
เออ คือต้องเฮ็ดอีกอย่างที่มันยากกว่าหมู่อย่างเงี้ย
เออเฮ็ดให้ยากเฮ็ดให้เขาแบบเฮ็ดตามนั้นมันยากแหน่
อันดีเอ้าสบายดีบ่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีอยู่เนาะ
สบายดีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมีเงินนะ
เฮ้ย เป็นหยังบ่มีเงิน
ฮะ
หาเงินซุมื้อบ่มีเงินจังได
หมุนเงินบ่ทันช่วงนี้
<laughs> เศรษฐกิจบ่ดีบ่
เศรษฐกิจบ่ดีพร้อม
เออ เอาเฮาอยู่กันที่โรงงานผลิตตู้ลำโพงดุ๊กออดิโออะคูสติกเช่นเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องครับผมนะก็เจออาจารย์ดุ๊กเช่นเดิมเช่นเคย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จานดุก
เฮ้ย เอิ้นจานคือแต่เก่าได้บ่
เออแล้วแต่เจ้าสิเอิ้นคือเก่าแหละ
กีตาร์เมื่อใดจะมากีตาร์
กีตาร์หากีตาร์มันคอหักแล้วกำลังซ่อมอยู่ เดี๋ยวต้องซ่อมเพราะมันเอาไปโดน มาเก็บของมันคอหักก็ต้องซ่อมก่อนถ้าซ่อมแล้วก็ตึงสายใหม่ก่อนเฮ็ดสายใหม่
FC เจ้านี่ถามหาแต่กีตาร์ตัวนั้นเด้
<laughs> กีตาร์ตัวโปรด
คือมักหลายเนาะ FC คือมักกีตาร์ตัวนั้นหลายวะ
กีตาร์ตัวโปรดกีตาร์ตัวโปรดเดี๋ยวๆก็แห้งจิบจักหน่อยกัน
เออ อีหยัง
จิบน้ำชาน้ำชา
เอา เอา
ถ้าบ่มีน้ำชานี่งานมันบ่เดินนะ
อีหลีบ่โอ้
แม่นๆหัวมันคิดอิหยังบ่ออกเลย
เฮ้ยสมอง ไปแล้วนั่นเห็นคอยเห็นเจ้าดิไอ้ถ่ายรูปไอ้ตู้อีหยังนะลงแล้วนะ
เป็นตู้ ไอ้ตัวใหม่แต่ก็ใส่
เออ
หลักการคือจั่งแบบคล้ายๆแบบตู้ W หลักการ Man Part Order 6แต่ว่ามันก็เป็นการ เอามาดัดแปลงเพิ่มเติมอีกเฮ็ดพวก pot พวกหยังให้มันเป็นโค้งๆครับเพื่อให้มันดีขึ้นกว่าเก่าแหละจักดีขึ้นกว่าเก่าหรือบ่ดี
บ่แม่น คอยว่าบ่มีใครเฮ็ดตามเจ้าดอก
<laughs> โอ้ยอย่าว่าเด้อมันยากอยู่เดะ มันเสียเวลานะ <laughs> แม่นบ่
คอยฮู้ คอยฮู้แล้วว่าบ่มีใคร เจ้าเฮ็ดบ่อยากให้ใครเฮ็ดตามอ่ะนะ
เออ
เออแต่มันสวยอีหลีเด้ที่เจ้าถ่ายลงอ่ะนะ
เออแม่นอยู่ใบ
โอ้ยอดแชร์หลายดิ
โอ้หลายหลายเติบที่
ที่คอยแชร์ไปน่ะนะ
เออแม่เจ้าแชร์ไปแล้วก็มีคนแชร์ต่อก็หลายเติบอยู่
เออ
คนสนใจเติบอยู่
เอออย่าไปเฮ็ดตามเลยมันยาก บอกตรงมันยากมีต้นแบบบ่
<laughs> นี่มีเฮ็ดอยู่2ใบต้นแบบมี2ใบ
แจกสูตรบ่
แจกสูตรนี่โอ้สูตรนี่ยังบ่ได้แจก
ยังบ่ทันแจกเนาะ
บ่ทันแจกบ่ทันแจกให้ขายได้จักหน่อยก่อน
ให้ขายให้เออ ให้ขายสัก200-300ใบก่อนนะเนาะ
เออให้ขายได้200-300ใบก่อน
เออ
แจกไปหมู่เจ้าก็สิเฮ็ดยากคือเก่าแหละถ้าบ่มีเครื่องตัด
เออ บ่ได้ขี้เหนียวดอกแต่ขอขายก่อน
แม่นๆขอขายจักหน่อยก่อน
เออ ไหนไปดูไปเบิ้ง
นี่ๆครับตัวนี้ก็มีเอาเบิ่งตัวนี้ก็ได้ตัวอยู่ข้างนอกนี่ก็ได้
ไป มา นี่ครับ ทำไมอยู่
ครับ
มีคนสนใจหลายอยู่บ่
ก็สนใจสอบถามมาหลายเติบอยู่ แต่ว่าตัวนี้มันก็เป็น ลูกค้าเขาอยากได้เพราะมันเป็นแบบเฮ็ดแต่โดนนั่นแหละแต่มันบ่มีโอกาสได้เฮ็ดจักเที่ยแล้วมันก็เฮ็ดยากพร้อมนะยังบ่อยากเฮ็ดตรงช่วงนั้น
เออ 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 เออ
วันนี้ก็พอมี เวลามาเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่ง
เออแต่มันก็งามอีกทีเด้อพี่น้อง
ตัวนี้แหละ
ค่อยบอกนะว่ามันงามอยู่เด้ อันนี้ยังบ่ทันสำเร็จเด้อ
แม่นต้นแบบมี2ใบ
ให้เบิ่งก่อน
งานจริงมันก็สิคือจั่งตู้นั่นก็สิมีตะแกรงแหละมันสิเก็บทั้งข้าง มีอาโค้งคือจั่งตู้นั่น แต่ที่ตู้
เอา จะใส่ตะแกรงเก็บข้างนี่บ่
มันมี2รุ่นรุ่นที่สำหรับลูกค้าที่อยากได้เป็นตู้ขอบเหล็กมันก็สิเป็นตะแกรงปิดข้างใน
เออ
ขอบนี่อันนี้สำหรับรุ่นที่เป็นขอบเหล็ก
อ๋ออันนี้ขอบเล็กแล้วก็ตะแกรงข้างใน
ตะแกรงข้างในตะแกรงพับข้างในแล้วก็ยึดน็อตที่กันยึดหัวบนล่าง
เออเอา เออ อ๋อนี่จะที่ยึดน็อตนี่นะ
แม่น
นี่
แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นขอบเหล็กประมาณนี้แต่ว่ารุ่นที่มันโชว์ขอบเป็นงานใหม่ก็ที่ตัวนี้มันก็จะเป็นโค้งแล้วก็เก็บขอบเข้าไป
อืม
คือจังกับหลายๆรุ่นที่ผมเห็นอยู่
อืม เขาจะเฮ็ดคือเขาเฮ็ดตู้นี่แหละอาจารย์ดุกเนี่ยเขาเฮ็ดตู้นี่แหละแต่ว่าเฮ็ดบ่ให้ผู้ใด
<laughs>
บ่เหมือนผู้ใดแล้วบ่มีให้ผู้ใดเหมือนน่ะนะ เอาก็ดูเนื้องานเอาแล้วกันเด้อพี่น้องครับผมนะ
ครับ อันนี้ก็กำลังปูกำลังเก็บรายละเอียดอยู่ นี่อันนี้
โค้งนี่ ไอ้ส่วนโค้งนี่เจ้าโค้งจังไดนี่ซอไอ้เขาเรียกอะไรซอยไม้บ่
แม่น ฉลุไม้ครับซ้อไม้ลงไปแล้วเราก็ดัดโค้ง
ลุไม้
ฉลุนี่เบิ่งข้างในก็ได้เบิ่งอันนี้ก็ได้
เอามา
ผมให้เบิ่งรถเอา นี่ข้างในมัน
เอาไปเฮ็ดตามเลยเด้อ ผู้ใดขยันน่ะนะ นี่แบบนี้
นี่ข้างในเฮาฉลุเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เฮาบ่ได้ปล่อยแบบใส่งานจังซั่นนะนี่ให้ปูสีรถปูเป็นปูรถยนต์พร้อม
เออ อืม
ตู้นึงนี่เบิดถังสีปูบองหน่อยประมาณ250 บาทเฉพาะสีปูหนังซื่อๆนี่
โอ้ แต่
ปูให้มันแข็งแรง
ก็ดูเอาพี่น้องเอาดามอ่ะดูดามมาอีกนะ ดูดามมาอีกเอา นี่ เอาดูเนื้องานเอาแล้วกันเด้อ มักก็ค่อยสั่งเด้อพี่น้องนี่
<laughs>
เจ้าเบิ่งเนื้อไม้เอาครับเนื้องานนะเอางานประณีตครับขออาจารย์ดุกส่วนมากจะเป็นงานแนวประณีตมากกว่าเนาะ งานสวยงามเอาบอกว่าง่ายๆก็คืองานสวยงาม
ครับ ครับก็เฮาพยายามเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดแล้วก็
อืม
อยากให้งานมันออกมาดีครับส่วนใหญ่ที่เฮ็ดแบบนี้แหละที่ผมเฮ็ดตู้เฮ็ดอิหยังออกมา
อืม
ก็บ่ได้เน้นเรื่องจำนวนยอดปานใดแต่ว่าเฮาอยากให้ ผลงานของเฮาแบรนด์ของเฮา มันมีคุณภาพจักหน่อยประมาณนี้ครับเวลาเฮาเฮ็ดผลงานออกมาก็อยากให้สินค้าออกมามัน
อืม
ดู มีคุณภาพเป็นมืออาชีพจักหน่อยประมาณนี้ครับ
อืม ด้วยความสามารถและฝีมือของเขานะครับเอาผมให้เบิ้งเลยนะเอาเบิ้งทุกจุดเอา พิจารณาเอาเด้อ อันนี้นี่ เจ้าสิขายตู้เปล่าหรือว่าขายตู้พร้อมดอก
ถ้าให้ในผมแนะนำอีหลีเนี่ยมันเป็นตู้พร้อมดอกก็คือตู้ที่ผ่านการออกแบบแล้วก็คำนวณอย่างเรียบร้อยแล้วของผมแต่ถ้าผู้ใดอยากซื้อตู้เปล่าผมก็ขายให้ได้คือกันก็เอาไปลองใส่เบิ่งครับก็แต่ว่าก็ต้องยอมรับผลว่าดอกที่เอาไปใส่มันสิดีหรือสิบ่ดีอันนั้นก็ต้องยอมรับไปแต่ก็ว่าก็ขายให้ได้คือกันครับแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งแบบ
เออ
มีดอกอยู่แล้ว
เอาดอกมาซิมก่อน
จังซี้ มาซิมมาแก้แบบก่อนผมก็บ่อยากแก้แบบเพราะว่ามันแก้ยากนะตัวนี้นะมันก็ต้องตามนี้ไปครับ
เออ เออ
ถ้ามีดอกอยู่แล้วก็ลองเอามาใส่มา test เบิ่งจังซี่ได้อยู่
อ๋อเอามา test ดูก่อนก็ได้
เอามา test เบิ่งได้ประมาณนี้ครับ
เอาดอกที่มีอยู่เอามา test บึงก่อนก็ได้
ถ้าถูกใจก็จั่งค่อยเอา
ถ้าถูกใจก็ค่อยสั่ง
จั่งค่อยซื้อเป็นตู้เปล่าไป
เออเออ
ครับแต่ว่าถ้าสิ มาเฮ็ดใหม่จังซี่ถ้ามีลูกค้าจัก10คนมาแก้ <laughs> บ่ไหว
มันก็แก้ทุกใบเด้ทั้งนั้นนะแก้ทุกเจ้าเด้
เพราะมันค่อนข้างที่แก้ยากเลยครับพวก
เออ
pot พวกโค้งแต่ว่าตัวเนี่ยอันนี้คือตู้ต้นแบบเวอร์ชัน2ของผมนี่
เออ
มันสิเป็นตรงนี้อุ้ย มันสิเป็นอันนี้มันสิเป็นตรงๆไหมบ่ตรง pot นี่มันตรงๆ
เออ
แต่ตัวที่สิว่ามาเฮ็ดขายอีตัวเป็นตัวแก้ไขต่อจากนี้มันสิตรงนี้มันสิโค้งพร้อมนี่สิโค้งลักษณะแบบนี้ตรงห้องอยู่นี่นะ
เอ้า
มีโค้งอีกอันนี้มันตรงๆเลยบ่ตรงนี้ตรงๆตรงนี้ตัวโค้ง
เออ เออ
ตัวที่เฮ็ดขึ้นเป็นงานอีหลีครับแต่ว่า2ใบนี่ ตรงๆจังซี่
อันนี้คือต้นแบบก่อน
ต้นแบบจังซี่แต่ว่าอีกใบหนึ่งมันสิเป็นจังซี่ครับที่แก้ไขแล้วก็โอเคแล้วนี่คือที่โอเคเลยตัวนี้
อันนี้คือเจ้าไล่ pot แล้วมันต้องโค้งแบบนี้บ่
แมนไรพอร์ตคำนวณแล้วโค้งแต่อันนี้ก็ใส่ได้คือกันแต่ว่าเขาอยากให้มัน
ให้มันสวยกว่าเดิมเออ
อากาศมันโฟ มันเดินมันหรือมันสวยก็เดินพร้อมแล้วก็เรื่องอากาศเรื่องอันนี้มันก็ ไหลลื่นมันโฟดีๆกว่ากันครับเราเขาก็ คือคล้ายๆเขาคำนวณ pot อะเขาลดปาก pot ลง
อืม
ครับก็ประมาณนั้น
เอาแสดงว่าถ้าเจ้าขายตู้พร้อมดอกนี่มันจักบาทใบหนึ่ง
มีเริ่มต้นอยู่ต่ำสุด 9,500 บาทครับ
18 นิ้วไว้เท่าไหร่
Voice 4.5 นิ้ว
ไว้ 4.5 นิ้วนะ
ครับ
9,000 เท่าไหร่นะ
9,500 บาท
9,500 บาทอันนี้ตัวเริ่มต้น
ตัวเริ่มต้นครับ
แล้วไว้ถ้าใส่ไว้อะไรไว้6เหมือนเขาไว้5ไว้6ได้ไหม
มีแนะนำของผมที่ใส่มีแค่ Voice 5ครับ
ไว้5 18
Voice 4 4 นิ้วครึ่งแล้วก็ Voice 5ครับ
ที่ใส่คือแนะนำคือไว้4ไว้ 4.5 แล้วก็ไว้5
ครับ ครับครับแมนมี3รุ่น
18 นิ้ว
ครับแมน
เออ มัน
กะ Voice 5ก็อยู่ 9,900
เพิ่มไปอีก400 บาทบ่ ถูกบ่
500 บาทเป็นบ่400 บาทแมนครับ400 บาท
เอาให้ถูกนะ มันมีดอกของอะไรที่เจ้าใช้
มีใส่อยู่ตอนนี้ใส่อยู่หลักๆมี2แบรนด์มี TNS กับ 8.9 ลิตรครับแล้วแต่ลูกค้ามักเลยว่ามักแบรนด์ไหนก็จัดให้ได้คือกัน
อ๋อมีอยู่2แบรนด์
แม่นคือจังเนี่ยเขาลองประกอบอันนั้นก็เป็นของ Harmonic ของ8บ่แม่นของ TNS คือกันครับ
เอออันนั้นที่กำลังจะส่งนะ2ใบนั่นนะ
8.9 ก็มีกัน แม่นครับอันนั้นเป็นตู้ Active
ไอตัวมาร์ติเนสนี่นะ
ครับ Martinez ใส่ Active รุ่นใหม่เลยตัวนี้เพิ่งใส่เลย
อันนี้ตู้ active เหรอ
แม่นครับตู้ Active ข้างหลังใส่ Active ที่ตั้ง Active มีพร้อมชุดเขาครับ
เออ ส่งทางไหนนี่
อันนี้ไปส่งอยู่กาฬสินธุ์ครับเป็นผมว่ามันคุ้มค่าเลยถ้าชุดแบบนี้นะเพราะว่า เนี่ยชุด Active ตัวนี้มันพร้อมใส่อยู่ใบละ 35,000
ใบละ35,000เป็นตู้ Active
ตู้ Active แล้วก็ Active ของ Audio Jockey ครับเดี๋ยวผมสิหงายตู้ให้เบิ่ง
อืม อืม
แล้วก็เป็นกลางนี่ RCA 308ก็เป็นชุด4x2 อ่ะ18นิ้ว4ดอกแล้วก็กลางนี่จะเป็นตัวนี้ครับ ก็ถือว่าโอเค
เออมันเป็นไอ้นั่นเนาะ
นี่มีเบาเสียบแต่สิตั้งบนตู้ก็ได้หรือว่าสิเสียบข้างบนก็ได้
เบาเสียง เออ
ตัว Active มันก็สิสะดวกสบายเนาะเวลาเราใส่งานก็สามารถมีมิกเซอร์แค่ตัวเดียวแล้วก็ออกงานใส่งานร้องเพลงได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นตัวโมดูลมันก็มีระบบจัดการของมันครับ
อืม อืม
มีระบบจัดการเป็นระบบดิจิตอลปรับแต่งข้างในครับ
อืม
ผมว่ามันคุ้มค่าแหละ
อันนี้ดอกกี่นิ้วนะ
<laughs> อันนี้ดอก8นิ้ว
ดอก8 นิ้ว
ครับแมน
ข้างในมีอะไรไหม
อันนี้มีวัตถุระเบิดมีทุนระเบิดกำลังวางระเบิดอยู่
โอ้ยทุ่นระเบิด ทุ่นระเบิดคือหลายแท้
เดี๋ยวยังบ่แล้วมันก็มีเพิ่มเติมอีกอยู่เด้นี่
ต้องใส่อีกบ่
ต้องใส่อีกมันยังบ่แล้วเดี๋ยวมีอยู่ ไม่วัตถุระเบิดผมเห็นคือผมมาเห็นจังซี่มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันตรงที่ว่า
เอาข้อดี
ข้อดีก่อนนี่คือว่ากระแสมันเป็นขาชนขาเลยมันบ่ได้ผ่านแผ่นปิ้น
เออ
การไหลของกระแสมันก็สิดีกว่าแล้วพวกเป็นแบบแผ่นปิ้นแต่ว่าข้อเสียคือ
เออ
มือนึงอาจสิได้แค่4ตัว
มันบ่แม่นไอ้ที่ว่าเป็นไอ้นะครับ network มานะ
อันนี้เป็นแผ่นปิ้นแล้วอุปกรณ์เฮาวางลงไปขันน็อตบัดกีเรียบร้อยประมาณใช้เวลา10นาที
อันนั้นวาง เออ เออ เออเออ เออ
นี่ตู้นึงประมาณ3ชั่วโมงเลย <laughs> นี่อันนี้แค่วางอุปกรณ์แล้วก็หยอดกาวติดตั้งอยู่เด้
เอา เออเอา เอานี่
เนี่ยอันนี้เขาเอิ้นว่า network หรือว่า passive เนาะก็คือ มีใส่วงจรมี L มี R เอามาคำนวณตัดคอร์ด
เออ
ครับมันก็เป็นการเป็นคอร์ดที่แบ่งความถี่ให้กับดอกลำโพงอีกทีหนึ่งคือกันครับก็คำนวณให้กับตู้มัน
เออ
เพราะว่าตู้เสียงกลางส่วนใหญ่ผมแทบสิว่าขายตู้เปล่าเลยแต่ตู้เปล่าขายให้คือกันก็เอาดอกส่งดอกมา แต่บางรุ่นเขาก็จูน pot จูนหยังได้จังเสียมันจูน pot ง่าย
อืม
มันเป็น pot แบบเลี้ยงกันไปสิเขาก็สามารถจูน pot ได้แต่คือจังอันนั้นเนี่ยโอ้ มันแก้ยากแก้แบบแล้วก็ตัดแบบใหม่
เออ
ลำบาก ครับตู้
แสดงว่าตัวนั้นน่ะตัวนั้นมันจะโค้ง
ครับแมนจะโค้งแล้วแก้แบบเขาต้องไปแก้แล้วก็
มันจะโค้งกว่าเก่า
มานี่เขาต้องแก้แบบมันแก้เหตุแก้ไขยากกว่ากันครับบางคนถามว่าผมบ่ขายตู้เปล่าบอกตู้เปล่าผมก็ขายแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขคือว่า ผมเป็นว่าบังคับให้ซื้อตู้พร้อมดอกอย่างเดียวถ้าเป็นแบบมีดอกอยู่แล้วอยากสิใส่ดอกเก่าที่ของมีบ่อยากสิ้นเปลืองก็ลองส่งดอกออกมาได้เราก็สามารถแนะนำได้ว่า
เออ
เอาวัดค่าพารามิเตอร์ดอกเบิ่งว่าดอกมันสามารถเข้าตู้ได้บ่เหมาะสมบ่จังซี่ครับ
อ่า
ถ้ามันเหมาะสมสามารถใส่ได้ก็โอเคใส่ได้ถ้ามันใส่บ่ได้เราก็แนะนำรุ่นอื่นที่มันสามารถใส่ได้ซึ่งเป็นของแบบของเราเอง
เออเอา
ก็มีอยู่
ก็แสดงว่าก็ลองดูก่อนก็ได้ถ้ามีดอกก็ถอดดอก
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
มาใส่ดูที่โรงงานนี่ละ
แม่นแม่นเดี๋ยวผมสิเฮ็ดไว้อยู่อันนี้ผมเพิ่งกลับมาเฮ็ดได้ จักจะได้4-5 เดือนอยู่
อืม
ครับก็สิทยอยเฮ็ดไว้ให้ได้เดี๋ยวลองได้ test หลายๆแบบหลายๆสูตร
อืม เผื่อต้องมีคนสนใจแหละ
ผมสนใจหลายแต่ว่ามันยังบ่พร้อมขาย
เออ
ยังบ่พร้อมขายว่ามันยังบ่โอเคปานใดเขาตัวนี้คือตู้หนูทดลองยามีสองพัน
เออเดี๋ยว เอาเป็นว่าเจ้าอะเฮ็ดไอ้ตู้ที่ว่าเจ้าจะเป็นไอ้จะเป็นตัวขายอ่ะ
ตัวขายตัวจริงๆแม่นกูตู้เรียบร้อย
เออเอาเฮ็ดไว้สัก
ครับ
สองสามใบสี่ใบก็ได้เผื่อลูกค้าเขาถอดดอกมาสี่ดอกเนี่ยให้ลองเออว่ามันถูกกับดอกเขาบ่
เออ เออ แม่นแม่น
ถ้ามันถูกก็ จวดไปเลยดิเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออแต่ห้ามเอาตัวต้นแบบไป <laughs> นั่นแหละ
<laughs> เพราะว่าตัวหลักการออเดอร์6เนี่ยเป็นอหย่างที่มันปรับแต่งแล้วก็จูนยากมาก มันบ่คือมันตู้เฮามี3แบบเนาะตู้เบสมีออเดอร์4ออเดอร์6แล้วก็ bass reflex หรือว่าตู้หน้าเปิดก็อย่างนี้แหละ
อ่า
อันนั้นอาจสิแก้ไขได้ง่ายแต่ออเดอร์6มันต้องมีมันแก้ไขยากมาก การปรับจูนตู้
เออ
ครับแก้ไขยากกว่าตู้ bandpass ออเดอร์4กับหน้าเปิดครับอันนั้นที่แก้ไขได้สะดวกกว่า
ตอนนี้ก็เรางานบลูทูธยังเฮ็ดอยู่บ่
ก็เฮ็ดอยู่นี่ครับเฮ็ดอยู่ผู้ใดสนใจตู้บลูทูธก็ยังขายอยู่ตู้เปล่าตู้พร้อมใช้ก็ขาย
อืม ก็ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ
นี่อุ้ยเดี๋ยว
อีหยัง
ตู้บลูทูธสูตรนี่ก็มีเด้เนี่ยนี่เออแม่นยังบ่ได้ลองนี่มาเบิ่งนี่มา
อีหลีบ่ไหนอ่ะ เอาเอาเอา
นี่ <laughs> อันนี้ก็ต้นแบบเหมือนกันลูกค้าสั่งมาเป็นหนูทดลองยากันนี่เห็นบ่นี่แหละนี่
ไหน ตัวใหญ่นี่นะ
เออนี่โอ้ย
โอ้มันก็ใหญ่โพดวะเฮ้ย
นี่อันนี้ 12 นิ้วนี่นี่เห็นบ่
อ๋ออันนี้นี่ใช้หลักการตัวนั้นน่ะ
แม่นคือกันเลย
เนี่ยนะหลักการตัวนั้น
บ่แม่นหยังดอกเอออันตู้นั่นลูกค้าเขาเห็นอยากได้แบบนี้เขาก็เลยเฮ็ดตัวนี้ออกมาให้นะคือกันเลยนี่คือกัน
เออว่า เฮ้ยคืองามเดี๋ยวเว้ย อันนี้ใส่ดอกอะไรรถยนต์บ่
อันนี้ 12 นิ้ว 8.9 นี่
12 นิ้ว 8.9
ครับนี่เห็นบ่ดอกสั่งแต่ว่าดอกนี่เนี่ยผมสั่งสเปคมาเฉพาะขีดคำนวณออกแบบสำหรับตู้เลย
อืม อ๋อก็คือคำนวณมากับไอ้
อันนี้ กับตู้ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เลย
ครับแมนแต่ว่าบลูทูธเนาะมันเป็นตู้ DIY ผู้ใดอยากเอาซื้อดอกไปลองผมก็ขายตู้เปล่าอันนี้บ่ได้สนใจหยังเขาก็ขายตู้เปล่าไปลองไป test กันได้
อู้มันใหญ่โพดว่ะเฮ้ย
ว่า บ่ใหญ่ดอกสำหรับวงการบลูทูธตอนนี้ <laughs> เขาฟังแบบนี้ไปแล้ว มันก็สิมีหน้ากากมันอยู่เนี่ยอันนี้มันเป็นยังบ่เรียบร้อยมันสิมีหน้ากากของทรงตู้บลูทูธ นี่หน้ากากบลูทูธมันก็สิมี
เอามาขอบดู อู้พี่น้อง
มียอดปะ
เอาโอนก่อนก็ได้ไปโอนก่อนก็ได้
โอนก่อนเนาะเดี๋ยวเขาเจ้าไทยเบิ่งนี่หน้ากากมัน
เออ เนี่ยหน้ากากมัน
นี่หน้ากากมันหน้ากากยังไม่ได้เราเตือเดี๋ยวเราเตือกอะ
อ๋อ
เท่
ต้อง chamfer อีกบ่
แมน chamfer ลบขอบลบมุมมันเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมคือจังพวกนี้แหละ
เออ พี่น้องเอาเนี่ย อุ้ยบลูทูธ ชิบหายอะบลูทูธแบบนี้นะ
ครับเท่าไหร่ครับ
690โอ้โห อันนี้ใส่ในส่วนของภาค PM ครับ ใส่ดอกจากด้านหลัง เปิดฝาหลัง12 นิ้ว โอ้โห ที่ใหญ่แท้
ตัวนี้บลูทูธเขาเล่นไปฮอด12 นิ้วคู่15 นิ้วคู่แล้ว บ่ได้อยู่แค่12 นิ้วเดียวนี่เด้
อะไรอันนี้ใส่ power อย่างนี่
ใส่ power บลูทูธก็ได้ใส่ power รถยนต์ก็ได้แล้วแต่ผู้ใดมัก แบบใด นี่ห้องเก็บอุปกรณ์เห็นบ่เดี๋ยวนี่ ห้องเก็บอุปกรณ์มันก็ สิมีตรงห้องนี่ก็กว้างเติบอยู่จะลองคิดเบิ่งตัวสามารถวาง power คาดดีแทบ2ตัวทั้งแบตทั้งนี่แล้วก็มีห้องเก็บด้านข้างซ้ายขวาอีก
เอออันนี้ห้องเก็บของนี่วะ
เห็นไหม ห้องเก็บอุปกรณ์ซ้ายขวาเต็มระบบเลยผู้ใดอยากสิแต่งตัวนี้
นี่ เออ เอานี่
<laughs> ตู้รุ่นใหม่อันนี้ก็รุ่นใหม่กัน
มันยกกี่คน
สองคนตัวนี้เราสองคนแต่ว่าเวลาเมาก็คือต้องเอากลับบ้านบ่ได้ถ้าไปเปิดอยู่กับทอมเมาเนี่ยคือแบบย่างกลับแต่ตัวแล้ว
เออว่ะนี่เนาะ แบบว่าไปใบเดียวอะนะ
โอ้
เปิดอยู่ทุ่งอยู่เถียงหน้านะ
แมนแมนแมน
เออ
นี่สะดวกเลยแหละตัวนี้วงการบลูทูธมันก็ไปได้หลายเนาะเขาถึงได้ง่ายแหละมันก็สะดวกสบายพร้อม ครับก็เป็นตีตัวนึงอีกตัวเรื่องนึงบางทีคนไอ้ตู้กลางแจ้งอยู่แล้วเขาก็อยากบางทีเขาก็อยากไปต่ออย่างแบบหลายๆนะเขาเอายกแบบตัวนี้ไปฟังเลยจบเลยไปทะเลสิเอาวางไว้หลังมันวางได้เลยตัว
เออ
SUV วางไว้ข้างหลังปุ๊บฮบ ไปนั่งอยู่ริมเขื่อนนี่จอดเปิดขึ้นเปิดฟังเลยไม่ต้องติดเครื่องเสียงรถเลย
เออ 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 นี่ใบเท่าไหร่นี่
ตู้เปล่าป่ะ
เอาเบ็ดเสร็จเลยเอาเฮ็ดเบ็ดเสร็จ
โอ้ยังเบ็ดเสร็จยังบ่ได้คำนวณ แต่ว่าบ่ต่ำกว่าหลักบ่ต่ำกว่า30,000กว่าๆแหละถ้าพร้อมฟังอีหลี
ถ้าพร้อมฟังกันนะ
แม่นครับ
ประมาณ30,000 กว่า
30,000กว่าๆแน่นอนครับ
เออ
จะแบบจัดเต็มเลยอย่าเป็นแต่ว่า30,000กว่ามันเป็นเซตของ power รถยนต์นี่แหละเพราะว่า
อืม
ผมมักใส่ power รถยนต์หลายกว่าบลูทูธบลูทูธมันก็เท่แหละเท่อีกแบบนึงแล้วแต่คนมัก
เอานี่ตัวนี้ ต้นแบบ
เออ
อีกหนึ่งใบ
บ่ได้ฟังเดี๋ยวได้บ่ได้ฟังเนาะไฟดับ
เดี๋ยวค่อยมาฟังรอบหน้าก็ได้
เออรอบหน้าก็ได้
มี FC ถามว่าพี่บองดำเมื่อไหร่จะมาฟังตู้อาจารย์ดุ๊ก
<laughs>
อาจารย์ดุ๊กยังไม่พร้อมเลยพี่น้องเอ้ย
ยังบ่พร้อมยังบ่พร้อม
ยังไม่พร้อมนะ
ก็มีให้ฟังแต่บลูทูธแหละตอนเนี้ย
ต้องฟังเราบลูทูธนะ
เออ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวโอกาส
ครับเดี๋ยวเทสให้ฟังอยู่เดี๋ยวเทสไปให้ฟังอยู่
ครับ เออ ก็ดอกก็มีแล้วดิ
แม่นแม่น ดอกก็มีอยู่
เฮ็ดเองทุกอย่างเนาะ
บ่ดอกนี่ซื้อมาแล้วเฮ็ดบ่ได้
ไม้บัวเนี่ยนะ
<laughs> เออเนี่ยเดี๋ยวพวกเนี่ยวงจรนี่เฮ็ดเองต่อเองคำนวณเองเบิดครับ
เออ
เพราะว่า ตัวส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้แหละงานผม
อืม เอาเดี๋ยวก็รอติดตามผลงานของอาจารย์ดุ๊กต่อไปแล้วกันนะพี่น้องเด้อครับ งานสวยๆงามๆครับ ก็ที่นี่ละ ยกให้เขาละ งานที่ลอกเลียนแบบยากก็เขานี่ละ
<laughs> บ่ยากดอกมันเสียเวลาถ้าคนสิลอกเลียนแบบเพิ่นก็เฮ็ดได้คือเก่าแหละ
เออ เออแต่มันเสียเวลา
เขาเลยบ่อยากเฮ็ดกัน
แมนแมน
<laughs> ขายยาก
แต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้มันก็เป็นตลาดเฉพาะของเฮานะ
แม่นครับ
มันเป็นทางของเฮา
มันเอิ้นว่าเรียกว่าอุดมคติแล้วก็ทัศนคติของเราก็เป็นประมาณนี้นะเราอยากยืนอยู่จุดแบบนี้ครับ
เออ อืม
ประมาณนั้นแหละครับ
บ่เน้นปริมาณ
ว่าก็อยากรวยคือเขาอยู่แหละถ้ามีเน้นเป็นปริมาณถ้ามีคนสั่งหลายก็อยากได้คือกัน
เออ แต่ก็เอา
<laughs> แต่ว่าก็เฮ็ดตามยอดตามกำลังที่เจ้าของเฮ็ดได้นะ
เออ
ครับเพราะว่ามันงานมันเฮ็ดยากเนาะ
ครับผม
ยาก
ก็สนใจก็ติดต่อมาแล้วกันครับ เดิมเฟซเดิม
เพจใหม่เพจเก่าโดนแฮกโดนบล็อกไป
เพจกะเพจโดน
แต่ว่าเพจกับช่อง YouTube เป็นอันเก่าอยู่
Facebook
Facebook เฟซส่วนตัวก็ทักมาเลยครับดุ๊กเป็นภาษาไทยนะครับดุ๊กสมควรกุลหงส์ครับ
อ่า
ส่วนเพจถ้าสิไปติดตามก็ดุ๊กออดิโออะคูสติกผลิตและออกแบบตู้ลำโพงครับเพจเก่าละ
อ่า อ่า
ช่อง YouTube ก็คือกันจะมีเพิ่มเติมอีกเพิ่งเล่น TikTok ไป
อ๋อ
ลูกบอกให้ไปเล่น TikTok แน่คนเขาเล่นหลายบางทีเพิ่งไปเล่นได้จักเดือนนึงแหละ
เออ TikTok ชื่อคือกันเลย
สื่อคือกันเลย แม่นๆสื่อคือกันภาษาไทยครับ
เออ ก็สนใจก็ติดต่อมาแล้วกันเด้อพี่น้องครับ หรืออยากเอาดอกของเจ้าของมาลองกับตู้ตัวนี้ก็
ครับ
ขอประสานงานมาแล้วกันเนาะ
ครับครับ
ทักมาถามก่อน
ครับ
ว่าแกว่างบ่แกอยู่บ่บางทีไปส่งตู้ลูกค้าเด้
บางทีไปท่องตู้บางทีก็เมายังบ่ฝืนแน่แหละต้องโทรมาถามก่อน
<laughs> เอาโอเคประมาณนี้แหละครับนะแวะมาเยี่ยมมายามมาถามข่าวอาจารย์ดุกนี่งานนี่ที่แกะนี่ที่แกะนี่ที่เป็นกระแสตอนนั้น
<laughs> โอ้แต่ว่าเจ้าแชร์ไปก็มีคนเบิ่งเพิ่มอีกหลายเติบอยู่เดะนี่
เนี่ยงานเนี่ยนะ
แม่นๆครับ
แต่งานสวยจริงแต่ว่ามันติดตรงที่ไม้มันเนื้อไม้มันแตกนิดนึงนะ
มันก็มีดีมีเสียแต่ถ้าคนมักมีตำหนิก็ดีอยู่ถ้ามันมาตำหนิตรงหน้าเพิ่นก็โอ้มันบ่ดีเนาะมันลงไปเนี่ยพอดีเลยอะ
เออ อืม เนี่ย
บ่เป็นหยังดอกเขาเห็นแบบอยู่เขาเห็นแบบตอนใหม่มันมีตำหนิเขาเลยเอาแบบมาวางตรงนี้
อืม
ลองแกะเบิ่งครับตัวนี้
สวยครับดูในงาน
ก็สั่งได้คือกันงานแกะสลักก็สั่งได้ถ้าอยากได้แบบจังซี่ครับ
สั่งได้คือกันบ่
แม่นๆสั่งได้คือกันอันนี้ผม
จักบาทเหรอ
ลองแกะไว้โชว์เบิ่งให้เบิ่งซื่อๆ
อันนี้จักบาทเหรอ ขายจักบาทเอา
ถ้าขายทันทีมันแล้วแต่เนื้อประเภทไม้พร้อมถ้าเป็นตัวนี้ไม้ประดู่ตัวนี้ถ้าเป็นไม้ดีๆบ่มีตำหนิก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณ 3,000 บาท
3,000 บาท
ครับเพราะว่าแกะประมาณ12ชั่วโมง
อืม
ครับ
แต่ถ้าไม้ที่มูลค่ากว่านี้ก็แพงขึ้นไปอีก
แม่นๆไม้พะยูงไม้อิหยังก็ว่ากันไปถ้ามีนะ
เจ้าอย่า เอาไม้ผิดกฎหมายมาใส่คอเด้อ
<laughs>
เอาอยากได้สินค้าตัวไหนก็ติดต่ออาจารย์ดุกมาแล้วกันไม่ว่าจะเป็นบลูทูธเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะบลูทูธ
5,000 บาทครับ
เริ่มต้นที่ 5,000 บาท
เป็นรุ่นใส่ประมาณนั่นแหละแต่ว่ามันหน่อยกว่านั้นนิดนึงอันนี้6 นิ้วจะเป็นรุ่น5 นิ้ว ครับพร้อมฟังเลย 5,000 บาท
แล้วก็ตัวแพงสุดก็แล้วแต่งบ
โอ้เป็นแสนผมก็เฮ็ดได้ครับ <laughs> แต่มีตังค์จ่าย
แล้วแต่มักเด้เนาะ
แต่ละมักแมน
เฮ็ดได้เบิดละพี่น้องเอา
ครับ 20,000 30,000ก็มีได้ครับว่าถ้าเป็นเซ็ตเนี่ยก็เริ่มต้นอยู่หมื่นหมื่นหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆ8 นิ้วคู่กระแทกขางอย่างพวกนี้ครับลองสอบถามมาเบิ่งว่าลูกค้ามันเขาเวลาเขาสั่งมันบ่ค่อยคือกันเพิ่มเติมตรงนั้นตรงนี้ครับ
แมน เอาตามความพอใจของลูกค้า
แม่น
เป็นหลัก
ครับประมาณนั้น
แล้วก็งบประมาณลูกค้าเป็นหลัก
แม่นคือบ่คือจั่งตู้กลางแจ้งตู้กลางแจ้งเขาจัดเซตจัดระบบไปเรียบร้อยแล้วมันบ่คือกันครับ
โอเคอ่ะขอบคุณอาจารย์ดุกแล้วกันครับผมคือเป็นตะแสบเนาะน้ำเก๊กฮวยนี่เจ้า
เอาวะ
บอแล้ว
โอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณบอง¼ ที่แวะเวียนมาเล่นนำกันครับ
ขับรถ ครับ ยินดีครับผมอ่ะแวะมาดูตู้สวยๆของเขานี่แหละผมเห็นเป็นกระแสมันดีมากเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงเด้อพี่น้องครับรอบนี้งานยังบ่ทันแล้วนะครับมัวแต่ประกอบตู้เตรียมส่งลูกค้าทางกาฬสินธุ์นู่นละนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ